ครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริปโตอุดรพารวยนะครับ วันนี้มาให้ราคาของ Bitcoin นะครับ Bitcoin วันนี้ราคาที่ 47,882 ดอลลาร์ครับ ราคาของ Binance นะครับ ของตลาดคริปโตของ Binance นะครับ มาดูที่ Bitkub ครับ Bitkub ของเราราคา Bitcoin นะครับ เท่าไหร่วันนี้ 1,601,000 ครับ 1,601,000 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้น 0.38% นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับสำหรับ Bitcoin วันนี้ ก็ ใครที่ลงทุนไว้ในหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่าเฮงๆรวยๆกันไปนะครับ ก็ประสบความสำเร็จกันไป สำหรับราคา ของ Bitcoin วันนี้นะครับพุ่งขึ้นมานะครับ เปลี่ยนจากสีแดงในเดือนกันยายนมานะครับ มาเปลี่ยนสีให้สมาชิกเราชื่นใจแล้วครับวันนี้นะครับ ไปที่ราคาของ Ethereum นะครับ Ethereum ก็เพิ่มนะครับ วันนี้อยู่ที่ราคา 113,619 บาทนะครับสำหรับ ราคา Bitkub นะครับ ก็ไปดูที่ตลาดต่างประเทศกันนะครับ ตลาดต่างประเทศของ Binance นะครับ Binance ก็ จะ ดูราคาให้นะครับ Ethereum นะครับ สำหรับ Ethereum นะครับ ตลาดต่างประเทศนะครับ อยู่ที่ราคา 3,402 ดอลลาร์นะครับ 3,402.78 ดอลลาร์สำหรับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม สำหรับราคา Ethereum